หรือก่อนจะอภิปรายเนี่ยก่อนจะอภิปรายโทษที
ครับ
ก่อนจะอภิปรายมีปัญหาเพราะว่า เท่าที่คุณสันสนีเธอได้ข้อมูลมาทุกคนก็ จะคว่ำรัฐบาล
อืม
จะเล่นนายบรรหารให้หนัก
อืมอืม
สันสนีก็มาปรารภกับผมผมก็เลยเอางี้ผมก็บอกให้คุณสันสนีไปคุยกับ ลูกสาวนายบรรหาร
อ่าครับอาจารย์
เป็นสสด้วย
อ่าครับ
สันสนีก็ไปทันทีนะด้วยความเป็นห่วงนายบรรหาร
อ่ะ อืม
นี่พลังธรรมมันก็อย่างนี้มันตรงไปตรงมา
อ๋อ ครับ
ลูกสาวนายบรรหารก็บอกว่า คือปฏิเสธไมตรีคุณสันสนี
อ้าว โอ้
ใครๆอย่ามาต้องมายุ่งกันนะ
เออนั่นทางนี้ก็จะ
ใครๆก็ ไม่มีปัญหาช่วยตัวเองได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องมายุ่ง
สันสนีก็มาประลบกับผมด้วยความไม่สบายใจ
ครับครับ ครับ อืม
คุณกาญจนา
อ๋อคุณกาญจนาศิลปอาชา
ใช่
ครับ
ผมก็เลยเอาอย่างนั้นเอางี้ผมก็เห็นแก่น้ำใจคุณสันสนีผมก็เลยเอางั้นเดี๋ยวผม เขาเราพี่ช่วยขยับ กับพรรคชาติไทยเถอะไป
อืมอืมอืม
หนูทำไม่สำเร็จ
อ๋อครับ
สันสนีมันห่วง
อ่าครับ
ผมก็เห็นในน้ำใจสันสนีอะไรอะไรเพราะว่า สันสนีก็ตอนเป็นสสผมเป็นคนไปขอให้สันสนีลงด้วย
โอ้ครับเออ
ให้ น้ำหนัก หลังจากมีคน
อ๋อครับครับ
จีบเธอลงพรรคพลังธรรม
อ่าอ่าครับ
สันสนีเขาเรียกผมเป็นพี่
อ่า
ผมก็เลยไปคุยกับ ผู้ใหญ่พรรคชาติไทย บอกเฮ้ย
อืม
การอภิปรายวันนี้ปล่อยไม่ได้นะมึง
โอ้ตะ
โทษทีนะ
ตะปอย
เวลาสนิทกันเนี่ยสสก็คุยกัน
อ่าอ่าครับ
เขาเล่นหนักแน่นะ
โอ้
พรรคชาติไทยก็เลยที่ผมคุยด้วยว่าแล้วพี่ไชยวัฒน์เจ้าไง
อืม
ผมบอกว่าต้องเล่นอย่างนี้ต้องไม่ให้ทุกคนพูดถึงนายบรรหารให้นายบรรหารขึ้นพอถึงยติอภิปรายก็นายบรรหารลุกขึ้นแถลงเลย
อืม เออ
แถลงเสร็จแล้วประกาศเลยขอลาออก
อืม โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
พอลาออกยติก็ตก
อ๋ออ๋ออืม
เสร็จแล้วสาวเสียงใหม่ค่อยว่ากัน
อืมอืมอืมอ่าครับครับอ่าอ่า
รู้ไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมคุยในพรรคชาติไทยผมไม่
อย่าเอออ่าเออจะอ่า
เปิดชื่อนะเขาบอกพี่ ผมเห็นด้วยกับพี่พี่คุยกับนายกเอง
อ่า
เอาแล้วทำไมคุณไม่คุยอ่ะ
เออ
คุณพรรคเดียวกันนะ
<laughs> เออเออไอ้ผมว่าเออ
เขาบอก พี่คุยกันนะ
เอออ่ะ
ผมเห็นด้วยกับพี่ผมคุยไม่ได้พี่ไปคุย
อ๋อ
แล้วมันอะไรวะไอ้พรรคการเมืองอะไรของมันแล้วคุณว่ามันเป็นการหรือประชาธิปไตย
ผมว่าก็ เอออ่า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 แล้วทำไงอ่าแล้วทำไงสุดท้าย
ถูกไหม ผมก็ต้องไปหาดิ
อ่าท่านประธานเออ
ผมก็ไปขอพบท่านนายก
เออเออ
ท่านนายกก็เห็นก็เกรงใจผมเอา
เอามาเข้ามาอ่ะ
ท่านรัฐมนตรีเวลาเป็นเขาจะเรียกท่านรัฐมนตรีมีอะไร
ท่านมนตรีเออ
ท่านนายกผมได้ข้อมูลมาคุยคุณสันสนีคุยกับลูกพรรคท่านเนี่ย อภิปรายเที่ยวนี้ลากไม่ได้หรอกท่านไม่ผ่านหรอก
โอ้ยิ่งยาวยิ่งยาวยิ่ง
มีเรื่องแน่นอน เขาเตรียมความท่าน
โอ
เอ้าแล้วท่านรัฐมนตรีมีข้อเสนอไงผมว่าพอเปิดปุ๊บเปิดวาระยติอภิปรายท่านยกมือผู้ขอพูดคนแรกเลย
้ อ่าครับ
คือเมื่อนำเข้าสู่ยติท่านพูดเลยท่านชี้แจงเสร็จแล้วปิดประตูตีแมวเลยแล้วท่านประกาศลาออกเลยกลางสภาเลย
อ่าครับ แล้ว โอ้โห
แล้วเขาเสียงก็เดี๋ยวท่านกลับมาใหม่
อ้าวว่า
เพื่อไม่ให้มีการอภิปราย
เอออ้าวครับ
ท่านรัฐมนตรีไม่ต้องกลัว
แล้วมัน
ผมเช็คเสียงหมดแล้วล้นหลาม
จริงนะ ถาม
ไม่มีปัญหา
มีปัญหาเอา
อภิปรายไปเลยเที่ยวนี้ผมมั่นใจผ่านในปัญหาพูดกับผมอย่างนี้
ติดผมจะเอา เออเรียบร้อยเลย
ผมก็เลยพูดไม่ออกกลับมาบอกสันสนีผมทำให้คุณแล้วนะผมพูดนายกเลยนายกเขามั่นใจว่าสันสนี
เอา ไม่ เออแต่คุณข้อมูลมานี่เขามั่นใจมากกว่าใช่ไหมอ่าอ้าวครับเออ
เขามั่นใจออก เขาเป็นนายกเป็นแกนนำหัวหน้าพรรคแกนนำนี่เขาก็ต้องซาวเสียงไงไหมเขาคล้ายๆว่าที่เราฟังมาผิดกับเขานี่ยืนยันหมดแล้วทุกพรรค
อืม อืม เขาที่มันนั่น อืม
ยกมือ
ดูเออ
ให้เขาพูดไปเลย
อ่าครับ
กี่วันพูดไป
อ่าพูดไปพูดไป
ยังไงก็ผ่าน
อ่าว่างอ่ะ
บรรหารพูดผมอย่างนี้
อ่าครับ
พอออกมาจากห้องบรรหารคุยกันตอนนี้ไรผมออกมาออกจากห้องผมเจอรองนายกพลเอกชวลิต
อ่า เออ
หัวหน้าพรรคความหวังใหม่
ก็ว่าไงท่านว่าไง
ท่านรองนายก
เออ
อภิปรายเที่ยวนี้ท่านจะเอาไง
เออ
ท่านรัฐมนตรี
เออ
สุดท้าย เราต้องฟังเสียงประชาชน
อืม
ประชาชนจะเอาไงก็เอางั้นเฮ้ยไม่ตรงกับนายบรรหารพูดเลยว่า
เอาแล้วเออเอาแล้วเอออ่าครับ
สุดท้ายเละไหมล่ะ
เละ
พอเละสุดท้ายพอจะยกมือเขาก็ต่อรองนายบรรหาร
โอ้
นายหันถ้าไม่ลาออกจะคว่ำนายบรรหาร
อืม
แล้ว ที่กดดันก็คือนายทักษิณกดดันด้วย
เอา พรรคร่วมรัฐบาลเออ
พลเอกชวลิตเอ่ยนายอำนวยวีรวรรณพรรคนำไทย
เออ อ่า พรรคร่วมรัฐบาล
ไม่งั้นไม่ยกมือให้นายบรรหารน็อกเลย
เออ น็อกเอา
เพราะว่าเขาวางกันแล้วจะเอาพลเอกชวลิตขึ้น
เอาเท่านั้นเอ
โอ้ ยพวกนี้ก็ไปโคบนานเจรจากันโอ้ยก่อนจะยกมือเนี่ยเจรจากันนานนายบรรหารก็เลยยอมรับข้อตกลงว่าให้ยกมือให้แล้วก็จะลาออกให้
อ อ้าว จะ อ๋อแต่มันบาดเจ็บไปจนดานโดน
พอยกมือผ่านหมดนายบรรหารผ่านกันไว้วางใจ
อ่า
พอครบกำหนดเวลานายบรรหารยุบสภา
ว้า หักกันไปหักกันมา ทำจนเละเทะเลย
ตกลงบ้านเมืองไม่มีอยู่ในหัวใจเลยนะ
โอ้
สุดท้ายนายทักษิณเนี่ยก็เลย
อืมเขา
ใช้พลังธรรมสู้ศึกกับประชาธิปัตย์ในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งฐานะหัวหน้าพรรคพลังธรรม
อ่าครับ
โดยนายทักษิณประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรค
บัตร
แล้วก็คล้ายๆรักษาการเพื่อให้เลือกตั้งผ่านไปอะไร
เอา
ประสบการณ์สองครั้ง
โอ้โห
หลังจากนั้นก็ตั้งพรรคเพื่อไทย
อืม อ่ะไทยรักไทย
ไอ้ไทยรักไทยถูก
ไทยรักไทย
เอ้าตั้งแต่มีไทยรักไทยมาจนถึงพลังประชาชน
ครับอ่าครับ
พรรคของนายทักษิณเคยแพ้ประชาธิปัตย์ไหม
ไม่เคย
แล้วเที่ยวนี้คุณว่าจะแพ้ไหม
ไม่แพ้ <laughs> เอาไว้ ไม่เห็นแข่งกันที่ไหนไม่เคยประชาธิปัตย์ไม่เคยชนะพรรคที่นายทักษิณตั้งมาสักครั้งเดียว
แล้วคุณว่าเมื่อเขาขยโยกกับประชาธิปัตย์กี่รอบแล้วนี่คุณว่านายทักษิณมั่นใจตัวเองไหม
ครับ มั่นใจ
ว่าเขาจะชนะหรือแพ้
แข่งกับประชาธิปัตย์ เขามั่นใจว่าชนะ
ไม่งั้นเขาไม่สู้หรอกเพราะทักษิณมีคนบอกกับผมเองว่าไชยวัฒน์จำไว้เลยผมก็เขาเกิดปีเดียวกัน
แต่ ครับ เอาโอ้
เวลาอยู่ด้วยกันนี่เรียกแค่ชื่อ
แต่ ครับโอ้
ไชยวัฒน์คุณ ไชยวัฒน์เชื่อผมเลย
อ่า
ชีวิตผมนี่ผมจะไม่สู้ในเกมที่ผมแพ้ถ้าผมชนะผมยังจะสู้
อืม
ฉะนั้นก็ถึงกล้าสู้กับประชาธิปัตย์
อืม
ตอนนี้ประชาธิปัตย์มันหวังอะไรรู้ไหม
เอาว่า
มันหวังว่าถึงแม้แพ้ทหารก็จะอุ้มมัน
มันมี
ตกลงการที่คิดแบบอ้างว่าเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยแต่ถ้าแพ้เลือกตั้งไอ้ทหารอุ้มคุณว่าเป็นประชาธิปไตยไหม
ไม่เป็น <laughs> เอ้ยจะถามผมทีไรผมก็มีให้ตัวเลือกอยู่สองอย่างเลยเอาเลยผมเลือกเป็นก็ไม่เป็นก็ไม่เป็น ก็เพราะคุณแพ้แล้วคุณจะมาเป็นรัฐบาลเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยที่มีทหารหุ้มมันเป็นประชาธิปไตยไหมไม่เป็น
แล้วในทักษิณมันใจปั้ม
ครับ
ผู้ใดเป็นตายให้กูผู้ใดสู้ให้กูกูให้บำเหน็จรางวัลหมดเห็นไหมแกนนำแดงที่เผาบ้านระเบิดเมืองอยู่ในปฏิริษีอันดับที่เท่าไหร่
โอ้ โอ
แล้วมีกี่คน
้
แล้วผมคิดว่าในกลุ่มนี้เตรียมเป็นรัฐมนตรีด้วย
เห็นละ
คนที่ร่วมเผาบ้านระเบิดเมืองจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีปกครองประเทศชาติบ้านเมือง
จ้า ตรี
ผ่านเวทีการเลือกตั้งคุณว่า ปล่อยให้มีการเลือกตั้งดีหรือหยุดการเลือกตั้งดีล่ะ
ผมก็ว่า
คุณไปเชื่ออะไรกับพรรคประชาธิปัตย์
<laughs> นั่นสิแน่ ผมก็ยังมั่นใจว่า
ถูกไหม
มั่นใจว่ามันไม่
แล้วคุณไปเชื่ออะไรกับพรรคร่วมทุกพรรค
ที่
ถ้าคะแนนไม่พอมันเฮโลโลมาละขอให้กูได้เป็นรัฐบาลขอให้กูได้กิน ถูกไหม
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่อาจารย์ว่า
แล้วตอนนี้ถ้าประชาธิปัตย์แพ้เกิดอะไรขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์เขาคิดเสร็จหมดแล้ว
อะไรคืออะไรไปเอาครับ เอ้าแพ้ยังคิดแล้ว
คิดแล้ว
ชนะไม่มีไม่ต้องปิดประตูชนะสิเพราะยังไงรู้ว่าไม่ชนะอยู่แล้วเอาคิดแพ้
ตอนที่นายชวนแพ้ทักษิณนายชวนลาออกจากหัวหน้าพรรคใช่ไหม
อ๋อถูกครับ
และนายบัญญัติขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
เป็นหัวหน้าพรรคนายบัญญัติแข่งกับนายอภิสิทธิ์ใช่ไหม
ครับแล้วใน
พอนายบัญญัติลงเลือกนำประชาธิปัตย์สู้ศึกแพ้ทักษิณอีกรอบใช่ไหม
และ ครับ
นายบัญญัติก็ออกใช่ไหมเที่ยวนี้เมื่อแพ้อีกรอบใครออก
ออกไปให้ได้อภิสิทธิ์
แล้วใครจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อย่างนี้มาใครดีล่ะ
สุเทพเทือกสุบรรณ
โอ้ แล้วสุเทพก็ไปแข่งต่อแล้วก็แพ้อีกแล้วก็เลือกใครต่อล่ะ หมดพวงเลยนะอาจารย์นี่นะโอ้โหอาจารย์วันนี้อาจารย์ไชยวัฒน์ติดสมองอาจารย์นี่มาพอนั่งไล่อย่างนี้ผมว่าท่านผู้ชมมองอะไรอยู่นะว่าวันนี้สู้บ้านเมืองเป็นไงครับ
บางคนไปบอกว่า เอายิ่งลักษณ์มาเป็น
ครับ
โถ่เอ้ยคนไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองอะไรต่ออะไรอะไรโถ่เขาไม่ได้ขายยิ่งลักษณ์เขาขายทักษิณไม่งั้นป้าจะคิดทักษิณคิดเพื่อไทยทำเบอร์
ครับ โอ้
ยิ่งลักษณ์แค่สร้างปรากฏการณ์แปลกใหม่เป็นผู้หญิงแล้วสร้างว่าเป็นผู้หญิงสวยไม่เคยมีมาก่อนไม่ได้แล้วฮือฮาไหมล่ะ
ฮือฮาสิ
ทักษิณต้องการแค่นี้
โอ้ตลาดก็ได้การตลาด
ฮือฮาเพื่อเป็นประเด็นฮือฮาเพราะว่าเบื้องหลังคะแนนกูจัดการหมดแล้วด้วยวิธีการของกูแล้วไม่ต้องบ้อกว่าบริสุทธิ์หรือเที่ยงธรรมหรือไม่
โอ เอาชนะอย่างเดียว
โธ่เอ้ย
แน่แล้วกกต.ก็ได้บอกว่ามองว่ากูก็ไม่ได้ทำไง
ก็แล้วมันไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่ามันอยู่
แต่มันก็อยู่ไม่รู้จะทำยังไงแต่กูก็จะอยู่เอ๊ะอาจารย์แล้ววันนี้ประเทศชาติของเรานั้นมองถึงเรื่องที่เมื่อกี้ผมพูดถึงแล้วพิมพ์เขียวประเทศไทยถ้าอย่างนี้
จริงๆคุณว่ายิ่งลักษณ์สวยไหม
มันไม่ไหว สวย
คุณดูจริงๆคุณว่าสวยผู้หญิงคนนี้
แม่สวยสิของเขาดูกัน
แต่วันนี้คุณแม่หน้าหนึ่งลงทุกอย่างจะต้องมุมสวยที่สุดเขาคุมได้ถึงขนาดมุมออกหน้าหนึ่งเนี่ยมุมไหนนะ
โอ้โหโพสท่า
คุณว่าที่หนังสือพิมพ์ทำให้ทุกฉบับออกหน้าหนึ่งหน้าใหญ่กว่าอภิสิทธิ์เป็น10 เท่าเนี่ย
เพราะ
คุณว่าเป็นธรรมชาติจริงเหรอ
อืมเออ
คุณว่าไม่มีเบื้องหลังการจัดการเหรอและเบื้องหลังการจัดการสไตล์ทักษิณคุณว่า
เออ
รางวัลคืออะไร
อ่าพอนึกออก
สื่อมวลชนถึงแม้จะเทียบปฏิบัติเฮ้ยขอหน้าหนึ่งลงยิ่งลักษณ์ใหญ่กว่าอภิสิทธิ์เอาเท่าไหร่เอากันคุณว่าหนังสือพิมพ์ทำไหม
อ่า ทำ
แล้วคุณเห็นไหมทุกฉบับวันนี้ภาพยิ่งลักษณ์ใหญ่กว่าภาพอภิสิทธิ์ไหม
ใหญ่กว่าแล้วถ่ายยังเอาพิสิทธิ์นี่โซม
แม้แต่ช่อง 9 สมทยังสัมภาษณ์สดยิ่งลักษณ์เลย
โอ้ โอ้ อาจารย์ผมไม่เห็นอภิสิทธิ์ออกข่าวผมยุ่งนางซีดหน้าเสียวแล้วไอ้เหงื่อเต็มแต่ยิ่งลักษณ์ปิ้งเลย
แล้ววันนี้แหม
ขนาดภาพเคลื่อนไหวนะ
ประชาธิปัตย์เล่นเป็นเดียว
อ่า
ถ้ายิ่งลักษณ์มาขึ้นเวทีแข่งอภิสิทธิ์
ดีเป้โอ
เขาจะไปทำไม
้ เอาไปทำไมเขาชนะแล้ว
เขาชนะแล
เอ้อไปเอ้ยนี่แปลกนะไอ้มวยรองเนี่ยมักจะมาชกกับกูนะมาอะไรกับกูนะแต่
ว นั่นแหละเขาบอกออกอาการ
เออ มวยออกอากาศดิ้นไปดิ้นมามัน อ๋อ
ที่ผมพูดให้หมดให้ทุกคนเข้าถึงสัจธรรมว่า
ครับ อื ม
ถ้ามีการลงคะแนนเลือกตั้งมันจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วให้มันมีการลงคะแนนไปทำไม
เพราะมันมีแล้วก็เป็นปัญหาเห็นชัดหมดเลยนะเนี่ยทุกรูปทุกร่องรอยทุกรูปแบบ
ฉะนั้น การุณสายงานถึงบอกว่าหยุดการเลือกตั้งจึงจะยุติธรรม
ตั้ง โอ้
แต่เพราะการุณชูหยุดการเลือกตั้งจึงยุติธรรมวันนี้ต้องไป
อยู่
ทำนาที่ประโคนชัยเมื่อคืนนี้ประกาศลำลาแฟน
กลับไปจะ ก็ลา
เมื่อไหร่จะมายังไม่รู้เลยเนี่ย
ไปเลย โอ้ยไม่
บางคนก็บอกอาจารย์ช่วยไปดึงอาจารย์การุณไปก่อนมาอาการอย่างนี้ต้องอีกสักพักหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยว ต้องอีกสักพักหนึ่ง
น่าเห็นใจ
อ๋อครับ ไอ้ที่บอก
หลังจากไปเจอคุณวิระในคุกเนี่ย
อ๋ออย่างว่านะอาจารย์เอ้ยการเรียนวิธีดี
เมื่ อวานนี้นะแถลงข่าวที่หน้าทำเนียบประตูสิทธิ์เรื่องกรณีวีระคุณการุณร่วมแถลงด้วยหม่อมวันวิภาด้วย
ครับ ครับ
แล้วคุณเจริญ
อ่าฮะ
หมู่ขจรพันธ์จากอุดรด้วยนะ
ครับ ฮะ ครับ
ผมร่วมแถลงด้วย
ช่องที่3เอามาออกนะออกซ้ำ
แล้ว
โอ้ดีมากเมื่อเช้า
แถลงเสร็จ
ครับ
ผมก็เลย เชิญเขาไปกินข้าว
โอ้อาจารย์
ผมขออนุญาต ไปเลี้ยงข้าวจริงๆจะเลี้ยงการุณ
อืม
ผมขอเลือกร้านอาหารเองทุกคนยอม
อืม
ต้องอาหารเผ็ดทำไมอาจารย์ต้องอาหารเผ็ด
เพราะ
เพราะเผ็ดมันจะแก้คลายเครียดได้
โอ้โหเข้าใจครับไอ้เป็ดจัดๆเลยนะ
ทุกคนก็ไปด้วยกันให้กำลังใจคุณการุณรู้ไหมคุณการุณขออะไรผมเมื่อวาน
อืม อ่ะ
ผมขอกินเบียร์ได้ไหมผมบอกเลย
โอ้
เอาเลย
เบียร์มันเผ็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่แสดงว่าเผ็ดเผ็ดอย่างเดียว
เอาอาหารเผ็ด เผ็ดอย่างเดียวมันไม่พอ
คลายใจไม่ได้ต้องแอลกอฮอล์ด้วย
ไม่ได้เอาเบียร์ ด้วยอันนั้นกำลังจะว่าไง
โอ
อาจารย์โอ้ย
้ เสร็จแล้วเลย
ครับ
หน้าก็ยังไม่ดีขึ้นเพราะว่าเงี้ยการุณท่านการุณไปต่อ
อ่า
คุณจะพาผมไปไหนไปอบเกลือ
โอ้
หน้าดีด้า
อ่อน
ขอตัว
ขอตัวละผมอบเกลือไม่ไหวที่มันมีแอลกอฮอล์ละไปเจอ ของคุณที่อะไรอาสมดาธิดา
ขนาดนั้นนะ ผม
ครับ
เมื่อไม่มาใช่ไหมผมก็เลยไปกับท่านผอ.สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็มีคุณจุนนำเย็นไปด้วย
คุณจุ๋มว่าไงไปเมื่อกี้คุยกับผมนะบอกร้อนจะตายไปอาบน้ำร้อน <laughs> ดู
เดี๋ยวนะเสร็จเรียบร้อยผมก็แยกกันผมกลับบ้านเพื่อไปนอนดูคุณการุณออกทุ่มหนึ่งถึง3
อ๋อครับ
ทุ่ม
อ่าครับ
หน้าคุณการุณ
โอ้โห นะ <laughs> ทำไม เดี๋ยวเอามาออกตอนเช้าอีกทำไมมาย้ำกันนักหนาจ้องติดตามที่ยาไทยเช้ามาออกคนตอน6 โมงอาจารย์ ดูที่ชีวิตนี้ <laughs> นะผมมานั่งดูอากวีกังวานแหมฟังคุณการพิมพ์พูดประเพราะพริ้งโอ้ไปฟังคุณการุณมาออกซ้ำอาจารย์แถลงเสร็จแล้วคุณการุณมาต่ออีกหน่อย เป็นเรื่องราวที่ผมว่า ทำไม่รู้ทำไมนักการเมืองนักเลือกตั้งเหล่านี้ทำร้ายทำลายประเทศไทยไม่พอยังทำร้ายทำลายนักต่อสู้อีกหลากหลาย
วันนี้นะ
อ้าว
นักการเมืองทำลายจิตใจประชาชนชอบช้ำระกำใจเนี่ยชัดเจน
นะครับ ครับ
แต่พี่น้องชาวอีสานก็กำลังย้อนรอยว่ามึงจ่ายเงินเท่าไหร่กูรับหมด
ก็จะทำไง
พอรู้อยู่กับยายมึงโกงกูไป
โอ้เมื่อกี้
มึงโกงกูไป
แล้วกูจะเอา
เอ้า ก็โอกาสเดียวที่จะได้คืน
ก็แค่นี้แหละมันก็ไม่รู้จะมีได้อย่างไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ถูกไหม
มันพอ
ภาคเหนือก็รอ
รอ
จริงๆวันนี้ภาคใต้ก็รอ
รอหมดละว่าพักกลาง
ภาคกลางยิ่งไม่ต้องพูด
โอ้โหแหม วิ่งเข้าวิ่งออกห้องเลยอาจารย์ เอา
วันนี้ผมก็เลย สายใหญ่ชั่วโมงนี้คนก็หวังที่กองทัพ
นั่นนะครับ
ที่ปรับทุกข์สุขกับผมนะ แล้วก็เจ็บปวดกับผู้นำเหล่าทัพ เพราะอะไรรู้ไหม
อ่ะ
เพราะยิ่งพูดคนยิ่งรู้ความในใจ
ครับ
คือคนเราเวลาถ้ามันจะทำอะไรจริงๆมันไม่พูดมากหรอก
ใช่ใช่
ไอ้คนที่มันพูดมากคือมันพูดเพื่อจะไม่ทำ
ถูก ยิ่งพูดมากยิ่งไปนะ
อย่างนายอภิสิทธิ์เนี่ยมันพูดต่อยหอยแล้วมันไม่ทำ
แล้วดื้อต่อใส่ด้วย ดังตือวี
มีสาวจังหวัดภาคใต้ยังทวงเลยไหนบอกคุณเป็นรัฐบาลคุณจะเคลียร์ปัญหาสวัสดิการกี่เดือน
โอ้ ครับ